การใช้งาน Canva สำหรับการตัดต่อ clip วีดีโอนะคะ ง่ายๆเลย เราก็มาที่เว็บ Canva ก็จะได้หน้านี้มานะคะ เมื่อมาที่หน้าแรกของเว็บ Canva เสร็จแล้ว ก็ทำการเลือกที่วิดีโอ แล้วก็เลือกขนาดเทมเพลตที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นเทมเพลตนี้เป็น Create Blank ก็คือเป็นว่างๆที่มีขนาดเป็นแบบ Full HD นะคะ 1920 คูณ 1080 นะคะ พิกเซล โดยเป็นขนาดแนวนอนนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะไซส์ของ YouTube วิดีโอนั่นเอง สมมติเราเลือกไซส์ขนาดนี้ก่อน เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วก็จะมาหน้าในส่วนของการทำงานเกี่ยวกับ clip นะคะ เสร็จแล้วให้เราไปทำการเลือก clip มา โดย clip นี้เราจะใช้ clip ภายใน Canva เองก็ได้ หรือเรามี clip วีดีโอของเราเองที่เราทำการถ่ายไว้ เราก็มาอัปโหลดลงไปตรงนี้ก็ได้นะคะ ในที่นี้ จะขอนำ clip จากใน Canva นะคะ เราก็มาเลือกในส่วนของวิดีโอ แล้วเราก็เลือกที่ 4 อ เพื่อต้องการที่จะดูว่ามี clip อะไรบ้างที่เราต้องการ สมมุติเจอ clip แล้วเราก็คลิกแล้วลากลงมา ถ้าเราคลิกแล้วลากลงมาตรงกลางตรงนี้เราจะได้พื้นที่ของ clip เล่นแค่เพียงพื้นที่ไม่เต็มนะคะ ไม่เต็มหน้า Full HD แต่ถ้าเราคลิกแล้วลากเลื่อนลงไปยังเส้นขอบมุมนะคะ โปรแกรมจะทำการดึงเข้าอัตโนมัติในให้ขนาดเท่ากับพื้นที่ที่ทำงานเลย ก็คือเป็นแบบ Full HD ตามที่เราเลือก ก็จะได้ clip ตามนี้นะคะ เมื่อเราได้ clip มาแล้ว clip นี้เราอาจจะเห็นแล้วว่ามันยาวไปนะคะ วิธีการที่จะทำให้ clip สั้น เราต้องการตัด clip บางส่วนออกก็มาคลิกที่ clip แล้วก็ให้ลูกศรเป็นแบบชี้ไปทางซ้ายขวาแล้วเลือกแบบนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะมาคลิกตรงเส้น playback ตรงนี้นะคะ แล้วคลิกขวา แล้วก็เลือก split page ก็คือแยกนั่นเอง ตัดแยกส่วนออกมา แล้วก็ส่วนที่เราไม่ต้องการก็ทำการลบออก จะกดปุ่ม delete ก็ได้ หรือคลิกขวาแล้วเลือกลบก็ได้ แค่นี้เราก็จะได้ clip มาแล้วนะคะ อาจจะมาปรับขนาดเวลาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แค่นี้เราก็สามารถกดเล่นได้นะคะ เสร็จแล้วเราต้องการ clip ที่2ทำยังไงนะคะ ก็อาจจะเลือก clip ที่2มาวางปุ๊บ แล้วก็มาปรับระยะเวลาตามที่เราต้องการ แล้วระหว่าง clip นี้เราสามารถใส่ transition ได้ก็คือการเชื่อมกันนะคะของระหว่าง 2 clip ว่าต้องการที่จะเชื่อมแบบไหนโดยที่เขามี transition มาให้เนี่ยนะคะตามเครื่องมือพวกนี้เราก็อาจจะลองเลือกดู สมมติว่าเราต้องการตัวนี้ แล้วก็ลองเลื่อนดูแล้วก็ลองเล่นนะคะ ถ้าแบบนี้ก็จะ ดูแล้วมันเนียนหน่อยเราก็อาจจะเลือกตัวนี้ก็ได้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วแค่นี้เองสำหรับการนำ clip วิดีโอมาตัด ต่อกันในแต่ละ clip ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของ clip เสียง ถ้าเราต้องการเสียงล่ะทำอย่างไรนะคะ 1 คือเราอาจจะมาอัปโหลด ไฟล์เสียงเข้ามาในนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ clip ไฟล์เสียงมาแล้ว ก็จะเป็นเสียงที่เราพูดนั่นเองนะคะ อาจจะลองเลือกดูแล้วก็ สมมติว่า clip ไฟล์เสียงที่เราอัปโหลดมาแล้ว เราได้ตัวนี้เราก็ เลือกมาวาง ต้องวางให้ตรงตำแหน่ง เสร็จแล้วนะคะ เราคลิกแล้วเลื่อนได้ค่ะ ว่าเราต้องการจะให้ไฟล์เสียงเนี่ยเป็นยังไง โดยที่ดูลูกศร เมาส์เป็น ลูกศรชี้ไปทางซ้ายทางขวา ถ้าเราคลิกทีนึงแล้วเมาส์เป็นรูปมือ เราสามารถคลิกแล้วเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็สามารถตัดต่อ clip ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด play เล่นได้
การทำงานของไมค์ว่ามันมีการ
นะแล้วก็สามารถคลิก ที่ clip เสียงแล้วเลือก split เพื่อทำการตัดออกนะคะ ก็จะได้ clip ที่เราต้องการตามระยะเวลา เสร็จแล้วใน clip เสียงนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็เอาเมาส์มาวางตรงนี้จะเห็นจุด 3 จุด อันดับแรกเลยคือสามารถปรับ volume ได้ ถ้าเสียงดังไปนะคะ เราก็ปรับ volume ให้เบาลงตามที่เราต้องการ 2 ก็คือ เราสามารถใส่ audio effect ได้ก็คือ fade in fade in จะเห็นไหมคะว่ามันจะมีแท็บ จางๆ สีขาวๆ จางๆ เพื่อให้รู้ว่ามันจะค่อยๆ fade เข้ามา เล่นเสียงนี้ แล้วก็ fade out ก็คือจะค่อยๆ จากดัง จะค่อยๆ ลดเสียงลงไปเรื่อยๆ นะคะ ก็คือจะค่อยๆ เบาลงนั่นเอง ก็จะเห็นแท็บสีตรงนี้มันจางลงตรงหัวมุมนะคะ ก็จะเสร็จสิ้นของเสียง ไฟล์เสียงเราสามารถมาคลิกที่ Audio ตรงนี้ก็ได้ ซึ่งทาง Canva ก็จะมีให้เราเลือก นะคะ เยอะแยะเลย เราก็อาจจะเลือกเสร็จแล้ว ถ้าเราชอบ clip ไหนเราก็ลากมาวาง การลากมาวางสามารถลากต่อแบบนี้ก็ได้ นะคะแล้วก็สามารถ เลื่อนไปยังตำแหน่งของไฟล์เสียงที่เราต้องการแล้วก็คลิกพื้นที่ว่างๆตรงนี้ก็จะเป็นเสียงที่ต่อเนื่องกันนะคะทีนี้เสียงที่ต้องการให้ มีการซ้อนกันอย่างเช่น clip นี้มีเสียงพูดใช่ไหมคะเราต้องการให้มีเสียงเพลงคลอเบาๆเราก็มาเลือก clip เพลงที่เราต้องการแล้วก็มาเลือกคลิปวางซ้อนลงมาอีกหนึ่ง layer นะคะ มันก็คือเป็นการเล่นเพลงที่พร้อมกันนั่นเองนะคะ เรากดฟัง
การทำงานของไมค์ว่ามันมีการ
ทีนี้เรากดฟังเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าเสียงคนพูดกับเสียง ดนตรีนั้นที่อยู่เป็น background ข้างล่างนั้นมันดังเกินไปเราก็มาลดเสียงดนตรีหน่อยนึงเพื่อให้เสียงพูดนั้นชัดเจนขึ้นนะคะตรงนี้จะลดเท่าไหร่ยังไงเราก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม
การทำงานของไมค์ว่ามันมีการ
ตามที่เราต้องการถ้ายังดังไปอีกเราก็ ลดลงมาได้อีก นะคะเราก็ลองฟังดู
ทำงานของไมค์ว่ามันมีการ มี noise เยอะแค่ไหน
ก็จะเห็ นว่าเสียงจะค่อยๆเบาลงนะคะก็ใช้ได้เหมือนเดิมก็คือ fade in fade out เราก็มาปรับเหมือนเดิมตรงนี้ก็ย้ำให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะแค่นี้เองก็จะได้ clip แล้ว
การทำงานของไมค์ว่ามันมีการ
ที่มีเพลง
มี noise เยอะแค่ไหน
นะคะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ create ของแต่ละคนเลยว่าต้องการจะ create ยังไงบ้างแล้วส่วนการนำ clip ออกมาเราต้องการที่จะสร้างเป็น clip MP4 นะคะก็ไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมาเลือก download แล้วก็ file type ก็เลือกเป็น MP4 อยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องการที่จะ เลือกเพจทั้งหมดเลยใช่ไหมก็คือใช่แล้วก็ทำการ download แค่นี้เราก็จะได้ clip ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ ขอบคุณค่ะ